อนุทิน ลั่นไม่เคยพูด ฉีดวัคซีนโควิด เข็มแรก 14 กุมภาพันธ์ ยันเปิดแผนเดิมฉีดเดือนไหน อนุทิน ลั่นไม่เคยพูด ฉีดวัคซีนโควิด เข็มแรก 14 กุมภาพันธ์ ยันโต้แผนเดิมฉีดมิถุนายน ส่วนล็อก 50,000 โดส ติดปัญหาขนส่งจากยุโรปวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 64 นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรมว.สาธารณสุข สธ.ให้สัมภาษณ์ถึงการจัดหาวัคซีนโควิด-19 จะเข้ามาทันวันที่ 14 กุมภาพันธ์หรือไม่ ว่าตนไม่เคยพูดว่าจะได้ฉีดวัคซีนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เดิมประเทศไทยมีการวางแผนการฉีดวัคซีนมิถุนายน จากวัคซีนที่ผลิตในประเทศ โดยสยามไบโอไซเอนซ์ที่รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากแอสตราเซนเนกาก็ยังเป็นไปตามแผน ส่วนเรื่องวัคซีนจากแอสตราเซนเนกา 50,000 โดส ที่ระบุว่าจะเข้ามาก่อนนั้น เป็นความพยายามในการเจรจาพูดคุยกัน นอกเหนือทำให้เราอาจจะได้มาเร็วขึ้น แต่เมื่อมีปัญหาการส่งออกในยุโรป ซึ่งนอกเหนือจากการควบคุมของเรา แต่จะนำตรงนี้มาบอกว่าคณะทำงานไร้ประสิทธิภาพคงไม่ถูก เพราะทุกฝ่ายต่างทำงานเต็มที่ การมาพูดว่าเป็นสิ่งที่ไร้ประสิทธิภาพไม่ถูก ไม่อย่างนั้นทุกคนก็อยู่เฉยๆกันหมด แต่แผนปกติที่เราวางกันไว้คือเดือนมิถุนายน แต่ถ้ามีทางไหนที่เราทำได้เร็วกว่า เราก็พยายามทำ แต่จะเอาตรงนี้มาบอกว่าเราไม่ทำตามแผนหรืออะไรมันไม่ใช่ นายอนุทินกล่าวเมื่อถามถึงการป้องกันโรคตามแนวชายแดนไทย นายอนุทินกล่าวว่ากรมควบคุมโรคป้องกันเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด